อะไรที่มันอะไรแล้วเวลาเขากินกับน้ำน้ำน้ำจิ้มแจ่วอะ เขาจะชอบพูดว่าโคขมโคพี่น้อง <laughs> ขมอำลำเลยชอบมากชอบมีคำศัพท์เป็นคนที่ชอบภาษาอีสานมาก แต่พูดไม่ค่อยได้แต่ชอบดู แต่ก็กินไม่ได้เหมือนกันเปิดใจหลายรอบแล้วในการกินก็เลยรู้สึกว่ายังไม่ ยังไม่ได้ แต่ชอบดูมากอุ๊ยทุเรียนเหรอแรงมาก มีทุเรียนขายด้วย แต่กินไม่ได้ ซอยจุยืนหนึ่ง แต่ตอนที่พี่ฟ้าไปกินที่จำไม่ได้ร้อยเอ็ดมาถ้าจำไม่ผิดอ่ะอร่อยก็ได้อยู่นะ หมายถึง มาละ ร้านลูกชิ้น หน้า โชดีซี สวัสดีค่ะสว่างจ้า เปิดเลย เอาไส้กรอกแดงครับสองค่ะ นมหนึ่ง นมนะคืออันสีชมพูครับผมใช่แล้วก็ชีสสอง ใช่แล้ว นี่ให้ดูลูก ชีสสอง นี่อยู่หน้า เอ็ม จี อ่ะโชดีซีนะคะแล้วก็อันนี้ด้วยฮะหอยจ้ออันเนี้ย อันนั้นน่ะไอ้ที่มันเป็นเหมือนหอยจ้อน่ะอีกขยับขยับฝั่งนู้นน่ะอ่าใช่แล้ว ครับผม วันนี้เราเอามาตุนนะวันนี้คนเยอะนะ
เออ
<laughs> จะมีเพิ่มเนาะพี่ซันเอาน้ำไหม
แต่ช่วงนี้ยังไม่เดินเท่าไหร่นะมันร้อน
เอาน้ำแข็งแป๊บซี่แล้วลุงไม่ร้อนเหรอถามจริงๆร้อนไหมนี่ ระวังไปในนี้นะอะไรนะฮิส heat stroke ปะ ร้อนเกินอ่ะร้อนจริงต้องหาพัดลมหาอะไรมา
ไปอ่ะ ไม่ไหวเหมือนกัน
เอาน้ำแข็งเยอะๆนะคะ โอเคเดี๋ยวหนูไปสั่งส้มตำแป๊บหนึ่งเดี๋ยวมา พี่ซันพี่เซนเอาอะไรไหม
เอาไอ้ลูกชิ้นปลาสองไม้พอ
เอาน้ำอะไรไหม
อ่าเป๊ปซี่ครับผม แล้วก็แยกเอาลูกชิ้นปลาสองไม้ฮะ
แยกนะลูกชิ้นปลาเดี๋ยวมาเอา
ลูกชิ้นปลาเดี๋ยวมาเอานะ เขาบอกว่าลูกชิ้นปลาสองไม้แยกแยกกัน เหมือนไม่เห็นเลยอะปลาเหรอ อ่า เอาละ เอาละเอาละ
พี่สอบไปตำได้ปะ
หรอให้ฉันตำเหรอว่าวันนี้น้องผู้ชายอ่ะ
ตำรถ ตำรถนั้นเลยนะ
แฟนเขาทำ
หรอ อ๋อนี่ไง สวัสดีครับ เอาตามเหมือนเดิมพี่ฟ้าเอาตามวันนี้ไม่มีขนมจีนมั้ยมีปะ วันนี้มีขนมจีนเหรอ เอาตำซั่ว พี่ฟ้าไปตำเองได้ปะ ได้ค่ะมีติดคิวเหรอพี่ซองลงมา ติดคิวเหรอ นี่น้องก็อยู่ตรงข้างหน้า ตรงนี้ ถ้าเข้ามานะ สวัสดีค่ะอุดหนุนเขาได้นะคะแต่ว่าตอนนี้หลบควันก่อน ร้อนมากหนูต้องระวังไปในนี้นะ อะไรนะที่เขาเขาเป็นกันอะ ฮิวอะไรนะฮิวอะไรวะฮิวโตกปะ
ฮีสโต
ฮิวโตก
หิวอะไรอะหนูหิวเหรอ
อันนี้มีติดคิวปะ โอเคฟ้าเอา
อ๋อเสื้อ
ข้าวเหนียวสามห่อค่ะเดี๋ยวค่อยเอาออกมา
เว้ย เขาตำเลิศๆว่ะอยากกินตำซั่ว เธอสั่งตำซั่วนะ
ใช่ฉันเอาตำสองครกไหม ตำปูกับตำซั่ว
อ่าอ่ะ
ร้อนไหม
ไม่ร้อนแต่ว่า แต่ว่าเสื้อ
จะบอกว่าส้มตำที่เป็นรถเข็นอย่างเงี้ยมันแซ่บมากนะ
ตำซั่วหอยดองไม่มีค่ะ
มันแซ่บมากจริงๆตัวน้องเขาก็ตำอร่อยน้องผู้หญิงอะแต่ว่าวันนี้เราขอตำเองแล้วกัน
เหรอ
เพราะว่าเราอยากกินแซ่บๆแซ่บแบบแซ่บ
เธอจะตำโชว์เหรอ
ได้เลยไหม
ไหน
เข้าไปในรถเหรอ ใช่ โอเค อยู่ในท่านี้ด้วย พี่คิวนะคะ นี่ใช่ไหมคะ
เออ เราจะได้รถเหมือนวันนั้นไหม
เขาตำแล้ว
น่าจะอร่อยกว่า
อร่อยกว่าเลยเหรอ
ใช่ พี่ฟ้าตำเอง
มีกระเทียมไหมคะหรือว่า
กระเทียมไม่
อาชีพเนี่ย
นางตำได้จริง เน้นไปที่ผงนัว
แต่พวกนี้จะเผ็ดมากเลยนะบอกก่อน เธอระวังเสื้อฉันด้วยนะ
ได้
น้องขา เอ่อน้ำมะขามมันอยู่ตรงไหนเนี่ย
น้ำมะขามไม่มีค่ะ
อันนี้เป็นตำซั่วละกันเดี๋ยวตำปูให้น้องเขาตำ ระวังเสื้อนะ
ไม่เห็น ไม่เห็นแต่ครกเนี่ย
โอเค มีดไม่ได้ละเพราะว่า
เยอะนะตำ
เดี๋ยวให้น้องฉีกปูแล้วกัน มะนาวอยู่ไหน อยู่หน้าโชว์ดีซีนะใครอยากกิน ที่สำคัญ
ไอ้โคกเหรอ
ใช่
กำลังนี่อยู่ กำลังตำส้มอยู่ เสื้อตัวนี้เหมือนต่ายอรไทย
อ่ะขอบคุณมากใส่ลูก สามลูก จะได้ไม่ช้าน้องเขา
คุณแต่มีดต้องน้องเขาคนเดียวเท่านั้นนะ คนอื่นคือบ่ได้เด้อ
เต้ยห้านาทีนะนานิดนะ ครับครับ
กินตูดก่อนดีกว่า
เธอเขาบอกว่า นี่เลยหน้าโชว์ดีซี นี่อยู่ตรงหน้าป้ายนี้ อยู่ใต้ต้นไม้ ต้นนี้
อร่อย
หนูไม่กิน
ขออนุญาตเข้าไปดู เดี๋ยวบุกร้านมาเลย อร่อยอร่อยอร่อยไก่ย่างก็อร่อยนะ พี่ฟ้าว่ามันดูลำบากเดี๋ยวพี่ฟ้าลงไลฟ์ก่อนดีกว่า เดี๋ยวเจอกันนะคะทุกคนพี่ฟ้าเอาตำซั่วครกหนึ่งนะคะแล้วก็ตำปูครกหนึ่ง เผ็ดเปรี้ยวไม่ใส่น้ำตาล จะยืนชิมงี้แหละ
ใส่อะไรบ้างใส่
น่าจะครบแล้วมั้งคะเหลือปูกับมะละกอ มองไม่เห็น โอ้ยร้อน ร้อนจริงๆจะเป็นลม
เขากำลังจะออกจากนี่น่าจะไม่เกิน
ร้อนมาก
บ่ายโมงนะ
เป็นในนี่ด้วย แพ้แดดแพ้อากาศร้อน มากๆเขาจะเป็น ไปละค่ะ เดี๋ยวหนูไปชิมกันดีกว่าจะเปิดประตูทิ้งไว้ก่อนนะคะ อ่ะพี่ซันฝากปิดไลฟ์มองไม่เห็นละทุกคนไปก่อนนะ